สวัสดีครับพี่น้อง FC
เกียรติจมแท้จมว่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาอุ๋งอิง
เออไปตอนเช้า
FC
ก็จีจังไหนเนาะของมันพัง
ศิลปินทุกๆท่านนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันห่าง จังไหนล่ะ
ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากช่องเดช JO1 official นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันนี้ เป็นวันคล้าย
บ้านบอกไหนขังเขาขึ้นมาได้
วันเกิด
อ๋อโต๊ะเนี่ยน่ะ
นะครับวันคล้ายวันเกิด
ใช่
อ๋อโต๊ะนั่นน่ะ
คนทำนะคะ
มาทีหลังโต๊ะนั่นอีก
อีหลาอุ๋งอิงนะครับ
เอาให้พี่แล้ว
กะมาอวยพรนะครับรวมอวยพรวันเกิดให้ ลูกสาวนะครับอีหลาอุ๋งอิงนะครับกะขอให้ ลูกสาว สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
หลาย
ร่างกายแข็งแรง นะครับ เฮงเฮงปังปังนะครับ
กระทรวงประกาศ
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ได้ ไม่ได้เจียน
เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับน้องครับเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่ FC คนทั่วโลกทั่วประเทศ นะครับ Happy Birthday น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับขอให้
อาชีพนะ
ทำตัวเหมือนปกติทำตัวเหมือนเดิมนะครับ
ของลูกนะ
ถึง กีฬา สิดังปานใดกะ ยังเฮ็ดโต เหมือนวันแรกนะครับ เหมือนวันแรกที่เข้ามาอยู่กับพ่อโจ บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับแต่ก็ยังเฮ็ดโตน่ารักเท่าทุกมื้อนี้นะครับมีบ้านมีรถโอ้ เยอะแยะมากมายมีบริวารมีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วประเทศทั่วโลก ให้การสนับสนุน มาโดยตลอด นะครับ ขอให้อีหลาเฮงๆปังๆนะครับ เฮงๆปังๆ มื้อนี้กะ นะครับวันนี้มีบวงสรวงนะครับบวงสรวง ภาพยนตร์คายอ้ออยู่ที่ มหาลัยขอนแก่นครับ ไม่ว่าจะเป็น พ่อฮักแม่ฮักนะครับพ่อฮักแม่ฮัก บ้านฮักต่างๆก็ได้ร่วมเดินทางไปที่มหาลัยขอนแก่นเพื่อที่ไปงานบวงสรวงแล้วกะไปฉลองวันเกิด อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮา นะครับกะผู้ใดเดินทางไปก็ขอให้ พี่น้องพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเดินทาง ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนะครับช่วงบ่ายๆก็จะเป็นทำพิธีบวงสรวงคายอ้อใหญ่ที่สุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมอลำวงดังๆระดับต้นๆนะครับเพิ่นก็สิได้ไปร่วมบวงสรวง นำนะครับมื้อนี้ บ่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหลายๆคนนะครับจะไป อยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนะครับ ผู้ใดบ่ได้ไปก็รอเบิ่งคลิปเบิ่งไลฟ์สดครับวันนี้น่าจะมีไลฟ์สด ให้ชมนะครับมี เยอะแยะมากมาย นะครับ ผู้ใดไปก็เดินทางปลอดภัยครับ นะครับแล้วก็มีวันที่15รอบสื่อมวลชนอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ
ว่าเมื่อฟ้าเลยใช่ไหม
เดอะมอลล์บางกะปิ
หลอดฟ้ามัน
นะครับ
ซ้ำ หลอดฟ้าซ้ำ
ผู้ใดบ่ได้ไปกะรอวันที่15นะครับวันที่15อยู่เดอะมอลล์บางกะปิเหมือนกัน ดูหนัง นะครับคายอ้อนะครับรอบสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกเหมือนกันครับหลายๆคนที่ จะได้มาร่วมเป็นสื่อนะครับ ในรอบวันที่15นะครับพี่น้อง อย่างนี้ มาบักทุเรียน
ไปทุเรียนลงมา ชะลอมึงว่าทุเรียนซื้อทุเรียนกิน
ครับตอนนี้กะบรรยากาศ
ล้างปาก
เห็นคลิปเห็นหยังกะกำลังคึกคักแล้วครับอยู่ที่มหาลัยขอนแก่น
อยากกินแม็กแข็งไหม
นะครับ ช่วงรอบเย็นก็จะมี
หมูแล้วล่ะว่าบ่เป็น
นะครับ จัดงานวันเกิดให้
ทาน
อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ อย่างใหญ่โตมโหฬารแน่นอนคืนนี้ นะครับ รอเบิ่งไหล สดได้เลยครับพี่น้อง รับรอง มาลัย700,000มาลัยวันเกิดอุ๋งอิ๋งวันนี้700,000แตกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลัยวันเกิดนะครับช่องพ่อการชัย นะครับ ลำเพลิน Official นะครับ เปิดกะได้โพสต์ลงมาแล้วว่ามาลัย700,000นะครับวันนี้ของอุ๋งอิ๋ง นะครับ มาลัยไลฟ์สด นะครับ ตอนนี้กับภาพพี่น้องนี่ครับเราเดินทางอยู่เส้นพระราม2นะครับนี่ ผู้ใด ผ่านไปผ่านมากันระวังด้วยครับเด้อนี่ครับพระราม2ก็ถือว่ากะยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับไปทางผ่านมาทางนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาหาเลาะซื้อของครับ มาเลาะซื้อของนะครับที่บิ๊กซง นะครับ ห่วยห่วยห่วย อย่างเงี้ยแล้วไปไงแม่อีเหลียงโอ้ยโอ้ยโอ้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 ย แน่นอนจริงๆเออ
เอาโปมาปานนั้นแล้วก็พากันจอด
เอา ไปใส่กันก็ โอ้โห
รถเข็นเขาโค้งเนาะ
ไม่มีน้ำใจเลย นี่แหละครับ พี่น้องครับระมัดระวังกันการขับรถครับ
นะบอกเขาเห็นกันไหมนะ ไม่พลาดหรอก
เนาะ
วันนี้บรรยากาศก็
เขาบ่ให้ผ่านเขาปิดทางพุ่นแล้ว
น่าจะคึกคัก น่าดูนะครับ
เขาทางนี้ทางเดียวหรอ
อยู่ที่มาลัยขอนแก่น นะครับคายอ้อนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินวงหนึ่งวงสองพระเอกนางเอกนะครับ
แสดงว่าเราช้าหลาย
ดารานักแสดงคายอ้อ พร้อมทีมงาน ภาพยนตร์คายอ้อทุกท่านนะครับเพิ่นกะสิได้ไปร่วมตัวกันบวงสรวงใหญ่ที่มหาลัยขอนแก่นนะครับ
ไปถามเขาไม่ไปหมด เก็บเห็ดมาผู้เฒ่านี่ไป
พี่น้องก็รอรับเชื่อรับชมกัน นะครับกับ
เห็ดมันนั่นลงสตอรี่คืออย่างว่าเห็ดไข่เห็ด
วันที่ 17 นี้ครับ อย่าลืมครับพี่น้องครับ ภาพยนตร์คายอ้อนะครับฉายทั่ว ประเทศนะครับทุกโรงภาพยนตร์
โคตรแซ่บเลยเห็ดไข่ เห็ด
คายอ้อนะครับ
ไปแกงแซ่บ
ไปให้กำลังใจ นะครับ
มันเก็บเห็ดปวกหน่อยมาสองอย่าง
บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงใจอีหล่า
กำลังเป็นกี
นะครับ
เห็ด
อยู่ในโรงหนังนะครับ
โป่งแม่จ้ะ
และพร้อมรับชมเพลง
ค่ะ ทำโตค่ะ
ตอนงูเหลือม
เพลงเพชรชาวดินนะครับ
ช่วงเดียวละจอดเดียว
เห็ดปวก
เพลงเพชรชาวดินนะครับ
เห็ดปวกจิก
ฟังอยู่ในโรงหนังนะครับ
คนมันบ่ย้านมันก็ไปทั่วเนาะ
ผู้ใดอยากไป
มันบ่ยาน
ผู้ใดอยากเบิ่งก่อนก็ไปวันที่
มันบ่ยานเมียมันก็บ่ยาน
15นะครับ
มันก็ไปทั่วตัว
วันที่15รอบสื่อมวลชนนะครับ
มันบ่ยานมันไปหากินได้ตัวอยู่
เพราะว่าจะเป็น ลุงมัมนะครับโอ้
ย้านอยู่ซั่น
มันไปหาเห็ดนั่น
หลายแห้งครับ ดารานักแสดงที่จะไปวันนั้น
ว่าไปเจอเก็บไว้ทั่ว
นะครับ
เมียมันก็มักหากัน
ก็ฝากพี่น้องทุกโรงภาพยนตร์นะครับ วันที่17คายอ้อครับ กะมาคลิปนี้กะมารวมอวยพรวันเกิดให้อีหลา
ก็พอได้อยู่ได้กินของมันแหละ
อุ๋งอิ๋งนะครับ อีหลากะอยู่ดีมีแห้งนะครับร่ำรวย นะครับ ยิ่งรวยรวยยิ่งขึ้นไป เป็นขวัญใจมหาชนขวัญใจ พ่อแม่แม่ FC นะครับ
ซุปนั้นน่ะ หลายก็กินซุป
ทุกคนครับ
ไม่มีที่ว่าง
ให้พี่น้อง สนับสนุนนะครับด้วยการไป ดูภาพยนตร์วันที่
ที่บอกสวนลง
ฟังพุ่นนี่มีบ่
ฟัง
พุ่นฟังพุ่นมีอยู่บ่ยังหนึ่งช่อง
ฟัง
เดี๋ยวช่องอ๋อบ่มีแม่นบ่ นะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้แค่นี้ก่อนครับ
สองแรก
เดี๋ยว
เดียว
มาพบกันคลิปต่อไปนะครับ Happy Birthday อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ กะฝากช่องเดช JO1 Official ช่องเล็กๆน้อยๆให้นำในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่ไปก่อน
จอดนี่ เอานี่เลยนะ
นี่มัน
นะครับสวัสดีครับผม
เขาก็มา